เรื่องเล่าชาดกที่สอดแทรกโดยข้อคิดคติสอนใจ ครั้งสมัยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าด้วย พระราชธิดาทำลายตบะของดาบส ณ พระวิหารเชตวัน พระศาสดาทรงตรัสกับภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งว่า เธอถูกใครทำให้เธอท้อแท้และเบื่อหน่ายเล่า พระภิกษุหนุ่มตอบด้วยความเศร้าหมองว่า เป็นภรรยาเก่าของข้าพระองค์เองพระเจ้าค่ะ พระศาสดาทรงตรัสกับภิกษุหนุ่ม ด้วยความเมตตาว่า ดูก่อนภิกษุ หญิงผู้นี้เคยทำลายเธอมาแล้วหลายครั้งในอดีต ครั้งนี้ก็เช่นกัน เหมือนในอดีตที่ผ่านมา ที่ผู้หญิงผู้นี้เคยทำให้เธอเสื่อมจากฌานมาแล้ว พระศาสดาเมื่อตรัสจบแล้ว พระองค์ทรงยกเรื่องเล่าในอดีตมาเล่าขึ้นดังนี้ ในสมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดมาในครอบครัวของพราหมณ์ผู้ร่ำรวย เมื่อโตแล้วก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆจนจบ พอสำเร็จแล้วก็เข้าบวชเป็นฤาษี ฝึกฝนจนเกิดฌานและอภิญญาชั้นสูง จึงไปพำนักอยู่ในป่าหิมพานต์ และด้วยเหตุนี้ เหมือนที่เคยกล่าวไว้ในอุทานละกะชาดก นางเนื้อที่อยู่ในป่าก็ได้ตั้งครรภ์ และให้กำเนิดลูกออกมา ซึ่งเขาได้ชื่อว่า อิสิสิงโข เมื่ออิสิสิงโขเติบโตขึ้น พ่อของเขาก็พาไปบวช ศึกษา ทำการ ทำสมาธิ และฝึกวิชากสิณ ไม่นานนัก เขาก็ได้เกิดฌานและอภิญญา เขาจึงดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขในป่า มีตบะอันเก่งกล้า และสามารถควบคุมประสาทสัมผัสได้ยอดเยี่ยม ความตั้งมั่นในศีลของเขานั้น ทำให้สวรรค์สั่นสะเทือน ถึงกับทำให้ท้าวสักกะ ต้องพิจารณาดูเหตุการณ์ เมื่อเห็นว่าอิสิสิงโขมีตบะ ที่ทรงอำนาจมาก ท้าวสักกะจึงคิดแผนขึ้นมา เพื่อทำลายศีลโดยสั่งไม่ให้ฝนตก ในแคว้นกาสิลัตเป็นเวลาสามปี แคว้นกาสิลัต จึงร้อนระอุเหมือนโดนไฟเผา มนุษย์ต้องเผชิญกับความอดอยากอย่างรุนแรง ที่กรุงพาราณสีประชาชนทนทุกข์ยากจากภัยแล้ง ที่ยาวนาน ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ท้องนาทั้งหลายกลายเป็นผืนดินที่แห้งแล้ง ผู้คนและสัตว์ต่างล้มตาย ด้วยจากความหิวโหย ชาวบ้านทนไม่ไหวพากันมุ่งหน้าไปยังพระราชวัง เพื่อร้องทุกข์แก่พระราชาว่าพวกตนนั้น ลำบากเหลือเกินฝนไม่ตก พืชพันธุ์แห้งตาย สัตว์เลี้ยงต้องตายด้วยความกระหาย พวกตนแทบจะไม่มีอะไรที่จะเหลือกินแล้ว ขอให้พระองค์โปรดช่วยพวกตนด้วย เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ฟัง พระองค์ก็ทอดถอนใจคิดว่า เราเองก็จนปัญญาเราพยายามทุกวิธีทั้งบวงสรวงอธิษฐาน แต่ก็ไม่สำเร็จเลย แต่พระราชาพระเจ้าพรหมทัต ก็ทรงปลอบ ใจชาวบ้าน และให้คำมั่นสัญญาว่า จะหาทางทำให้ฝนตกจงได้ และแล้วในคืนนั้นเอง ท้าวสักกะเสด็จลงมาปรากฏพระองค์ในห้องบรรทมของพระเจ้าพรหมทัต แสงสว่างส่องประกายทั่วห้อง พระเจ้าพรหมทัตเดินจากบรรทม เห็นเช่นนั้น ทรงตรัสถามว่า ท่านเป็นใครกัน ท้าวสักกะตอบว่า เราคือท้าวสักกะ ฝนในแคว้นของพระองค์ตกบ้างหรือไม่ พระเจ้าพรหมทัตตรัสตอบว่า ไม่เลย ฝนไม่ตกมานานถึงสามปีแล้ว ท้าวสักกะจึงกล่าวว่า เหตุที่ฝนไม่ตกเป็นเวลานานนั้น เป็นเพราะอิสิสิงโคดาบส บำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้าณป่าหิมพานต์ ถ้าพระองค์ต้องการจะให้ฝนตก พระองค์จะต้องทำลายตบะของเขาเสีย พระเจ้าพรหมทัตได้ยินดังนั้น ก็ทรงตกใจตรัสขึ้นว่า แล้วเราควรจะทำอย่างไร ท้าวสักกะทรงยิ้มอย่างมีเลสไนและกล่าวว่า ก็พระราชธิดาของพระองค์อย่างไร นางเป็นกุญแจสำคัญ พอเช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าพรหมทัตทรงตรัสเรียกพระราชธิดามาเข้าพบ และพระองค์ก็ขอให้พระราชธิดาใช้ความงามของตน ไปล่อลวงอิสิสิงโขดาบส เพื่อให้ตบะแตก แม้พระราชธิดาจะทรงลังเลและรู้สึกไม่สบายพระทัย แต่เพื่อประชาชนสุดท้ายก็ยอมตกลง พระเจ้าพรหมทัตจัดขบวนใหญ่เพื่อไปส่งพระราชธิดายังป่าหิมพานต์ พร้อมด้วยเครื่องประดับเลิศหรูและบริวารมากมาย อิสิสิงโคดาบส ไม่อยู่ในอาสม เขาเข้าป่าหาผลไม้อาหารในป่า เหล่าพรานจึงแจ้งอาสมนั้นให้แก่พระราชธิดาได้ดูและกล่าวว่า นั่นไงพระเจ้าค่ะ อาสมของดาบส อยู่ท่ามกลางป่าที่แวดล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เหล่าอมาตย์ได้จัดการให้พระราชธิดาทรงนุ่งห่มผ้าใยไม้อย่างบาง สวมเครื่องประดับวิจิตร ก่อนที่จะให้พระองค์ ถือของเล่นลูกข่างที่ทำด้วยไม้ เดินเข้าไปในอาสมและพวกตนก็ยืนรออยู่ด้านนอก เมื่อพระราชธิดาเล่นลูกข่างเข้าใกล้ประตูอาสม ดาบสก็ปรากฏตัว เขาเห็นพระราชธิดาซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนก็ตกใจ และถอยหลังเข้าไปในอาสม พระราชธิดาก็ยังคงเล่นลูกข่างอยู่หน้าประตู โดยไม่หวั่นไหว ดาบสหนุ่มกล่าวถามอย่างสงสัยว่า ท่านผู้เจริญ ผลไม้ของท่านมีต้นเป็นอย่างไร ถึงขว้างไปแล้วก็กลับมาหาท่านเช่นนี้ พระราชธิดา ตอบพร้อมแซงจะเล่าเรื่องอันแสนพิศวงขึ้นว่า ที่ภูเขาทันธมาศอาสมของเรา มีต้นไม้ที่ออกผลเป็นเช่นนี้ เราขว้างไปแล้ว มันก็กลับมาหาเราอยู่เสมอไม่เคยห่างไกลจากเราเลย ดาบสหนุ่มเชื่อในคำของนาง และเชิญนางเข้ามาในอาสมพร้อมเสนอมอบน้ำมันอาหาร และที่นั่ง ก่อนที่จะเรื่องราวจะดำเนินไปด้วยเสน่ห์เล่ห์เหลี่ยมของพระราชธิดา ที่พระราชธิดาทรงค่อยๆหลอกล่อให้ดาบสหนุ่มหลงในเสน่ห์ของนาง จุดจบแห่งการหลงไหล เมื่อดาบสหนุ่มถูกล่อลวงจนตะบะแตก ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาและหนักขึ้น ชาวกรุงพาราณสีกลับมามีชีวิตความสุขอีกครั้ง ดาบสหนุ่มกลับสูญเสียความบริสุทธิ์ทางจิตใจ ดาบสหนุ่มนั้นจิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย เข้าไปในอาสม เอาผ้าคลุมร่างนอนโศกสม ในเวลาเย็นพระโพธิสัตว์ เดินเข้ามาหาบุตรชายของตน นั่งอยู่ข้างๆ ใช้มือลูบไปที่ตัวของดาบสหนุ่ม เอ่ยถามขึ้นว่า เป็นอะไรลูก ทำไมมานอนอย่างนี้ เจ้าทุกข์ใจเรื่องอะไรหรือ ดาบสหนุ่มนั้นฟังคำของบิดา จึงเล่าเหตุการณ์นั้นให้ได้ทราบว่า มีชฎิลประพฤติพรหมจรรย์มาในอาสมนี้ ไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป รัศมีของเขาสวยงาม ผมดำเป็นเงางามไม่มีหนวด เขาบวชไม่นาน มีเครื่องประดับเรียบง่ายที่คอ มีปุ่มสองปุ่มที่งดงามดังก้อนทองคำเกิดขึ้นบนหน้าอก ใบหน้าของชฎิลนั้นงดงาม มีเครื่องประดับที่หูทั้งสองข้าง แวววาวยามต้องแสง เวลาเดินไปมา สายพันชฎาที่เขาสวมใส่งดงามยิ่งนัก เครื่องประดับอื่นๆมีสีเขียวเหลืองแดงและขาว ส่งเสียงดังกิ้งกล้าว ขณะเคลื่อนไหว ทำให้นึกถึงเสียงนกที่ร้องในฤดูฝนชฎิลไม่ได้สวมเครื่องรัดเอวที่ทำจากหญ้าเหมือนคนทั่วไป แต่สวมผ้าเรียบง่าย ผัดพลิ้วในสายลมอย่างงดงาม ผิวพรรณของชฎิลน่าดูยิ่งนัก กายมีกลิ่นหอมที่ลอยมาพร้อมกับสายลม ราวกับกลิ่นดอกไม้ที่บานในฤดูร้อนชฎิลมีผลไม้ที่ยังไม่สุกติดอยู่ที่สะเอว ไม่มีขั้ว และไม่กระทบกันในเวลาเคลื่อนไหว อวัยวะต่างๆของเขาเรียบร้อยและสะอาด ไม่มีการระคายเคืองฟันของเขานั้นขาวสะอาด เรียบเสมอดังสังที่ขัดไว้อย่างดี เมื่อเขาเปิดปากพูด เสียงของเขาไพเราะอ่อนหวาน และตรงไปตรงมา ราวกับเสียงนกกาละเวกที่ขับขาน เสียงนั้นทำให้หัวใจของผู้ฟังรู้สึกเบิกบานและสงบสุข คำพูดของเขาไม่หยาบคาย ไม่มีความคลอนแคลน เสียงของเขากล่าวเป็นเสียงที่ฟังและจับใจ ไม่สะบัดสะบิ้ง ไม่ประกอบด้วยเสียงพึมพำข้าพเจ้าปรารถนาจะได้พบชฎิลอีก เพราะเขาเป็นมิตรที่ดีในอดีต และเป็นเพื่อนที่ดีที่คุ้นเคย แม้แขนทั้งสองของชฎิลจะอ่อนนุ่ม และมีขนละเอียดเหมือนขนดอกอัญชัน มือของเขาก็เรียบสวย นิ้วมือของเขาก็อ่อนโยนชฎิลนั้นมีความสง่างามในทุกอวัยวะ ไม่หยาบกร้านเล็บยาวเรียวและสะอาด เปล่งปลั่งดังแก้วใส บิดาชฎิลผู้นั้น ที่มีความงดงามทั้งกายทั้งใจ เมื่อเขาสัมผัสด้วยความอ่อนโยน ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นอย่างลึกซึ้ง จตินนั้นไม่ทำงานหนัก ไม่มีร่องรอยความเหน็ดเหนื่อยในกาย เพราะเขามักมุ่งมั่นในการประพฤติธรรมจตินนั้นขอให้ข้าพเจ้าช่วยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ข้าพเจ้าจึงช่วยเขาด้วยความจริงใจ และเราต่างก็รู้สึกสบายใจ ข้าพเจ้าจำได้ว่า เราพักผ่อนกันใต้ร่มไม้และอาศัยความสงบจากธรรมชาติ เราทั้งสองเหน็ดเหนื่อยจากการทำสมาธิ และลื่นลมกันในน้ำ ก่อนที่จะกลับเข้าสู่กระท่อมที่ปกคลุมด้วยใบหญ้า วันนี้ข้าพเจ้า ไม่สามารถจะปฏิบัติมนต์หรือบูชาไฟได้ เพราะจิตใจของข้าพเจ้า มุ่งหวังที่จะพบกับชตินอีกครั้ง ข้าแต่ท่านพ่อ หากข้าพเจ้าไม่ได้พบเขา ข้าพเจ้าจะไม่บริโภคอาหารใดๆทั้งสิ้น ท่านพ่อ ท่านย่อมรู้แน่ชตินผู้นั้นอยู่ทิศไหน ขอให้ท่านช่วยนำข้าพเจ้าไปถึงที่แห่งนั้นเถิด ข้าพเจ้าอยากจะเห็นเขาอีกครั้ง และข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะตายอยู่ในอาสมแห่งนี้ ข้าแต่ท่านพ่อ วันนี้มนต์ใดๆก็มิได้ให้ความแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้สึกชอบใจในการบูชาไฟใดๆ แม้แต่ยันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าก็ไม่ปรารถนา ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้พบกับชตินผู้ทรงพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าจะไม่แตะต้องผลไม้หรือผลาหารของท่านพ่อเลย ดาบสนั้นกำลังพร่ำเพ้ออยู่นั่นเอง พระมหาโพธิสัตว์ได้ฟังคำพร่ำเพ้อแล้ว ก็ทราบว่า ศีลของดาบสหนุ่มนั้น คงถูกผู้หญิงผู้นั้นทำลายให้ขาดแล้วเป็นแน่ จึงกล่าวว่า ลูกรัก พวกยักษ์เหล่านั้นเที่ยวไปในมนุษย์โลก ปกปิดรูปแปลกๆก็เพื่อกินพวกมนุษย์ที่ตกไปสู่อำนาจของตน นรชนผู้มีปัญญา ไม่พึงคบหาพวกภูตหรือยักษ์เหล่านั้น เมื่อดาบสหนุ่มได้ฟังถ้อยคำของบิดาแล้ว เกิดความกลัวขึ้นคิดว่า หญิงคนนั้น คือยักษินี จึงกลับใจ และขอขมาคุณพ่อ และก็ทำอภิญญาให้บังเกิดขึ้นได้อีก ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ